วันนี้แพทจะมาทำเนื้อผัดพริกแกงใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่ใบมะกรูด สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเนื้อ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆตามที่เราต้องการเลยนะ แล้วก็หั่นถั่วฝักยาว แล้วก็ใบมะกรูด พริกแกงเผ็ด แล้วก็แพทก็ใส่พริกสดเพิ่มเนาะ แล้วก็น้ำปลาผงปรุงรสแค่นั้นนะคะ แล้วก็เริ่มมาตำพริกกันก่อนเลยนะคะ ตำพอประมาณนะคะ ก็คือไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงลงไปรวนนะคะ ปกติอะแพทอะไม่ค่อยใช้น้ำมันรวนนะคะ แพทจะใช้น้ำรวนเนาะ หลังจากนั้นเราจะใส่เนื้อลงไปนะคะ ไปคั่วกับพริกแกง ตอนนี้มันก็จะหอมฉุยเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาพริกแดงที่เราตำไว้นะคะ พริกสดที่เราตำไว้เพื่อเพิ่มความเผ็ดนะ แล้วก็จะคั่วไปสักพักหนึ่งนะคะ จนกว่าเนื้อมันจะสุกอะไรอย่างเงี้ย แพทค่อนข้างที่จะไม่ผัดให้เนื้อมันสุกเยอะนะ หลังจากนั้นเราก็เติมถั่วฝักยาว แล้วก็เอาน้ำล้างครก น้ำที่เราตำพริกอะค่ะ น้ำล้างครกมาใส่ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึง คนให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็เนื้อก็ค่อนน่าจะสุกแล้วเนาะ แล้วเราก็จะมาใส่ผงปรุงรสนะ ใส่นิดนึง แล้วก็ใบมะกรูดที่เราฉีกไว้ เพราะเวลาเราฉีกอะมันจะหอมนะคะ ใบมะกรูด เราฉีกแบบเนี้ยนะคะ ใบมะกรูดมันจะหอมมาก แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน หลังจากแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย อันนี้คือแบบรสชาติจัดจ้านมาก แค่นี้ก็เอาไปกินกับข้าวสวยนะคะทุกคน ดูดิ สีสันแบบจัดจ้านมากเลยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ โห อร่อยมาก ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน เพื่อนๆ